คืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะบำรุงผิวกันก่อนนอนนะทุกคน อันนี้แอมได้ลงไปใน IG Story นะคะ ว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะลองแล้วก็ลองแล้วชอบมากๆนะก็เลยอยากมาพูดถึงนะคะนั่นก็คือมาสก์นั่นเอง แบรนด์นี้เนี่ยเขาจะชื่อว่าแบรนด์ Kimroly นะคะ จะเป็นมาสก์นะที่มี 3 step นะคะ ในชิ้นเดียวถือว่าสะดวกมากเลย แล้วก็เป็นสารสกัดนะคะของรังนกนะแล้วก็มีวิตามินนะคะ เป็นมัลติวิตามินเนี่ยถึง 5 ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน C วิตามิน E นะคะ วิตามิน B3 วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B6 นะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีนะ เพราะว่าพวกวิตามินต่างๆเนี่ยอย่างวิตามิน C ก็จะช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะคะ วิตามิน E ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็วิตามิน B เนี่ยก็จะช่วยซ่อมแซมผิวเรานะ เวลาที่เราไปโดนแดดนะคะ หรือว่าผิวเจอมลภาวะมาเยอะๆนะ แต่ว่ารังนกเนี่ยตัวนี้เขาจะช่วยเติมเต็มนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมผิวนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกชอบอ่ะเขามีกิมมิคดีก็คือมี 3 step นะ แอมจะลงนะคะ เป็นเจ้าตัว Moisture ไปก่อน ตัวนี้ก็จะมีสารสกัดนะคะของรังนกนะ แล้วก็วิตามินต่างๆ ที่ช่วยซ่อมแซมนะ แล้วก็ดูแลผิว เนื้อเขามันจะเป็น moisture ที่แบบเนื้อเจลๆนิดนึงอะทุกคน นี่เห็นไหม แนะนำว่าให้ทาทั้งหน้าแล้วก็ลำคอนะ อ่อนโยนนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้จ้ะ แต่อย่างวันนี้ผิวแอมไปโดนแดดโดนอะไรมาแอมก็อยากแบบ บำรุงกันนิดนึงเนาะผิวมันก็จะดูแบบฉ่ำๆขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็น eye cream นะ เป็น step ที่ 2 นะคะ เขาอ่อนโยนนะ เพราะว่าได้อย.นะคะ แล้วก็มีมาตรฐานนะสากลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเอ๊ะใช้แล้วมันจะปลอดภัยไหมมันจะโอเคกับผิวหรือเปล่านะคะ อันนี้เขาปลอดภัยนะทุกคน แล้วก็สุดท้ายนะคะจะมาต่อกันที่แผ่นมาร์กเลยจะเป็น step ที่ 3 นะคะ เป็น face mask นะ ดูความฉ่ำฉ่ำมาก เดี๋ยวจะทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็จะลอกออก ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะว่าบางทีเราใช้แผ่นมาร์กแบบนี้ค่ะ บางคนก็จะทิ้งไว้จนมันแห้ง ซึ่งเวลาที่มันแห้งเนี่ยมันจะดูดน้ำมาร์กนะคะ จากผิวเราเนี่ยออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเขาเขียนมาด้านหลังว่าให้ทิ้งไว้กี่นาทีแค่ไหนเราก็ควรจะทิ้งไว้แค่นั้นนะทุกคน ลองไปดูกันนะคะสำหรับใครที่อยากมาร์กผิวนะ ก็ตอบโจทย์นะคะ ทั้งเรื่องกระจ่างใสลดริ้วรอยเติมเต็มความชุ่มชื้น ลดพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาราคาไม่แรงอะทุกคนแค่กล่องละ 790 บาทนะคะ มี 10 แผ่นนะ หรือว่าถ้าแผ่นเดียวนะคะ อยากลองก็แค่ 89 บาทนะคะ จัดโปรอยู่เนาะ ลองไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะช่องทางไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแอมขอตัวไปมาสก์หน้านะคะ แล้วก็เตรียมตัวนอนก่อนนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ Good morning นะคะทุกคนสำหรับเช้านี้นะคะ ก็ตื่นมาแล้วเรียบร้อยนะ แต่ที่ปลาบปลื้มกว่านะคะ ก็คือตื่นมาปั๊บนี่เลยจ้า เจอวิวสระน้ำเจอธรรมชาติสวยๆนะคะ ซึ่งฟินมากนะทุกคน ตื่นมาคือหน้าแบบ ใสมากนะ แล้วก็ผิวมันจะดูชุ่มชื้น ถ้าอย่างใครที่ผิวแห้งหรือผิวไม่ฟูอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ย ช่วยผิวฟูดีมาก แต่แอมชอบ feel ตอนเช้าที่ตื่นมาแล้วคือแบบ หน้าดีเลย